เช็คด่วนเหรียญเก่าหายาก ราคาหลักพัน อย่าเผลอขายผิดราคานะครับ ไม่งั้นเนี่ยเสียดายแย่เลย กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญเก่าหายากราคาแพง แต่เหรียญเก่าหายากที่ผมจะมาประกาศรับซื้อเป็นเหรียญไหน ต้องดูอย่างไรบ้างเนี่ยก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญเก่าหายากที่ผมจะมาประกาศรับซื้อเนี่ยคือเหรียญ50 สตางค์ครับแต่เดี๋ยวให้เพื่อนๆทายดูก่อนว่าผมรับซื้อเหรียญไหนนะ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีหลายคนส่งรูปมาให้ผมดูแล้วนะครับ มีหลายคนที่ยังพอมีอยู่นะครับ แต่มันมีอยู่2บล็อกนั่นก็คือบล็อกตัวหนาแล้วก็บล็อกตัวบางนะครับ มาดูกันว่าผมซื้อแบบไหนนะครับ บล็อกที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยคือบล็อกตัวหนาตรงนี้นะครับ เหรียญด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ50 สตางค์พ.ศ. 2493 บล็อกตัวหนาดูยังไง หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยดูยังไงวะเพราะบ้านเราก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมเทียบกันให้ดูจะๆเลยนะ เริ่มจากจุดแรกนะครับ จุดนี้ จุด50เห็นไหมครับ เห็นเลข50ไหมเลข50ของบล็อกตัวหนาเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับ จะเป็นอักษรแบบแท่ง ในขณะที่ของบล็อกตัวบางเนี่ยจะเป็นอักษรแบบขีดนะครับ และตรง50เนี่ยของบล็อกตัวหนาเนี่ยตัวเลข5กับ0เนี่ยจะติดกันเห็นไหมครับ แต่50ของบล็อกตัวบางจะห่างกันเห็นไหมครับ เห็นช่องว่างช่องไฟไหม นี่ก็คือจุดต่างจุดที่1นะครับ จุดที่2สตครับ สตของบล็อกตัวหนาเนี่ยเป็นแท่งนะครับ เป็นแบบแท่งนะครับ ก็คือตัวอักษรจะค่อนข้างใกล้ชิดติดกัน ในขณะที่สตของบล็อกตัวบางเนี่ยมันจะมีขีดขีดตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวอักษรจะบางกว่า สุดท้ายครับจุดที่3ครับ จุดที่ชัดเจนน่าจะชัดเจนที่สุดนะครับ นั่นก็คือพ.ศ. 2493 นะครับ ตรงนี้เห็นชัดมากๆเลยนะครับ อันนี้ตัวอักษรจะเป็นแท่งชัดๆนะครับ ในขณะที่ของตัวบางเนี่ยจะเป็นแค่ขีดๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อคือเหรียญ50 สตางค์พ.ศ. 2493 บล็อกตัวหนานะครับ บล็อกตัวหนาคือ50ต้องหนาสตต้องหนา2493ต้องหนานะครับ ซึ่งเหรียญเนี้ยถ้าสภาพสวยๆนะครับ ราคาสูงถึงหลักพันเลยนะเพื่อนๆแต่สำหรับบล็อกตัวบางหลายคนก็สงสัยว่าราคาบล็อกตัวบางเท่าไหร่นะครับบล็อกตัวบางเนี่ยราคาอยู่ที่หลัก10ถึงหลักร้อยนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญเก่าเกือบ น่าจะ70กว่าปีแล้วมั้งนะครับ70ปีแล้วเหรียญเก่า70ปีก็จริงนะครับแต่ว่ามีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะครับซึ่งเหรียญ50สตางค์2493เนี่ยในวงการนักสะสมเนี่ยหากันได้ไม่ยากเกินไปนะผมก็ยังมีเยอะอยู่สำหรับบล็อกตัวบางนะบล็อกตัวบางเนี่ยราคาอยู่ที่ตั้งแต่หลัก10ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับบล็อกตัวบางแต่บล็อกตัวหนาเนี่ยราคาจะอยู่ตั้งแต่หลักร้อยกลางๆถึงหลักพันขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญนะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยหลักพันแน่นอนแต่ว่าถ้าเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยยิ่งหนักก็ราคาก็ลดลงมานะครับแต่ถ้าบล็อกตัวบางเนี่ยบอกเลยว่าราคาแค่หลัก10หลักร้อยนะครับหากใครอยากได้เนี่ยบล็อกตัวบางนะทางร้านเมตตามหามงคลมีขายนะครับแต่บล็อกตัวหนาร้านเราประกาศรับซื้อครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญหายากนะครับเป็นเหรียญที่พูดกันตรงๆว่ามันไม่ค่อยมีนะครับนักสะสมด้วยกันเองก็ยังเรียกว่าหายากอยู่เหมือนกันนะครับก็มี3จุดที่ผมแนะนำนะครับนั่นคือจุดแรกคือ50 50หนาไม่มีช่องไฟ2สตหนาช่องไฟน้อยมากแล้วก็3พศ 2500เนี่ยตัวอักษรหนามากนะครับ ก็ใครมีเหรียญนี้ส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคล www.facebook.com/mahamongkol2456 นะครับร้านเรารับซื้อแต่บล็อกตัวหนานะครับบล็อกตัวบางเนี่ยไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับซึ่งหลายคนก็รับความจริงไม่ได้บอกโอ้โหเหรียญตั้ง 60-70 ปีแล้วทำไมไม่แพงก็มันผลิตเยอะไงครับจำนวนการผลิตมันเยอะมากๆนะครับทางร้านผมก็ไม่ได้ขายแพงอะไรขายแค่หลัก10กลางๆถึงหลักร้อยอยู่ที่ความสวยของเหรียญด้วยนะครับก็บอกไปแล้วว่าวงการนี้อยู่วงการนี้ต้องใจกว้างนะครับคือเหรียญนี้จำนวนการผลิต20กว่าล้านเหรียญซึ่งมันเยอะมากๆนะครับจำนวนการผลิตมันค่อนข้างเยอะแล้วก็นักสะสมบางท่านเนี่ยมีกันเป็นพันๆเหรียญนะครับสำหรับบล็อกตัวบางดังนั้นเนี่ยบล็อกตัวบางเนี่ย คือมันราคามันไม่แพงจริงๆนะครับคือเข้าใจว่าปีลึกนะครับแต่ว่า จำนวนการผลิตที่มันเยอะมากๆเนี่ยมันทำให้ราคาเลยไม่สูงเท่าไหร่นะก็เหมือนอุปสงค์อุปทานนะครับถ้าความต้องการของคนซื้อมันสูงแต่สินค้ามันมีน้อยอย่างเหรียญเนี้ย อย่างเหรียญ50สตางค์2493บล็อกตัวหนาถ้าความต้องการสูง แต่เหรียญมีน้อยเหรียญก็จะมีราคาแพงนะครับถ้าความต้องการไม่สูงแต่เหรียญมีเยอะอย่างบล็อกตัวบางอย่างเงี้ยก็ราคาถูกนะครับมันก็เป็นหลักอุปสงค์อุปทานทั่วไปนะครับคือถ้า สิ่งไหนที่คนต้องการเยอะแต่ของชิ้นนั้นมันมีน้อยเนี่ยมันก็จะต้องแพงนะครับในขณะที่ ถ้าสิ่งไหนความต้องการมันน้อยแต่จำนวนของมันเยอะอย่างเหรียญเนี้ยบล็อกตัวบางเนี่ยก็ราคาถูกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เข้าใจนิดนึงเหรียญเก่าจริงครับผมไม่เถียงเลยผมก็ยังยอมรับเลยว่าเฮ้ยทำไมมันถูกจังนะครับจริงๆผมก็อยากให้แพงนะครับเพราะผมมีเยอะนะครับบล็อกตัวบางเนี่ยมีเยอะแต่บล็อกตัวหนาเนี่ยมีไม่กี่เหรียญเองนะครับบล็อกตัวหนาเนี่ยมีน้อยแต่ว่าบล็อกตัวบางอ่ะผมมีเยอะใจจริงผมอยากให้แพงนะเพราะอะไรโอ้ถ้าแพงขึ้นมาเนี่ยผมรวยเลยนะครับแต่ว่า เหรียญก็ไม่ได้แพงนะสำหรับบล็อกตัวบางนะครับก็ทำความเข้าใจนิดนึงก็แล้วกันวงการนี้นะครับเพราะว่าเหรียญไหนเนี่ยที่หาง่ายก็ราคาไม่แพงอยู่แล้วนะครับร้านเราก็ไม่ได้ขายแพงอะไรนะครับขายตามราคาสากลขายตามราคาที่มันยุติธรรมนะครับก็ดังนั้นเนี่ยก็บอกไว้ตรงนี้ว่าร้านเราเนี่ยยุติธรรมสุดแล้วนะครับเหรียญไหนถูกก็ขายถูกเหรียญไหนแพงก็ตามนั้นนะครับซื้อ คือหลายครั้งเนี่ยคนก็ชอบพูดว่าซื้อถูกอะไรอย่างนี้มั่งคือผมซื้อตามราคาท้องตลาดนะถ้าราคาขึ้นผมก็ซื้อแพงซื้อแพงแน่นอนเหมือนทองครับทองตอนนี้ราคาขึ้นก็ต้องซื้อแพงถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนตอนทองบาทละหมื่นกว่าประมาณ 18,000 19,000 บางถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นทองก็ซื้อถูกนะครับก็คืออยู่ที่ การขึ้นลงของราคากลางกลไกตลาดด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ร้านเราซื้อตามกลไกการตลาดอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหากใครมี50 สตางค์ตัวหนา2493ส่งรูปมาขายให้ผมที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลได้เลยนะครับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการประกาศรับซื้อเหรียญราคาแพงนะครับบางคน ยังไม่มีวันนี้ไม่เป็นไรตราบใดที่คุณยังต้องใช้เหรียญใช้เงินสดอยู่คุณมีโอกาสเจอเหรียญหายากแน่นอนผมฟันธงผมการันตีให้เลยทุกคนมีโอกาสเจอเหรียญหายากหมดนะครับดังนั้นอย่าลืมที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพราะวันหนึ่งถ้าคุณไม่ได้ติดตามคุณก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเหรียญหายากมัน ใช่เหรียญนี้หรือเปล่านะครับดังนั้นก็อย่าลืมที่จะติดตามช่องเราไว้นะครับ